ไปพูดคุยกับพี่วิกิตถิรวรรณรัตน์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่วิกิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อ่ะ
พี่วิกิตมองภาพตลาดบ้านเราอย่างไร
ก็เหมือนเดิมผ่านมา3 วันทำการแล้วเนาะ
ครับ
อืม
อาทิตย์ที่แล้วคุยกัน
อืม
ตลาดก็อยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหน นะครับ อาจจะลงมา ต่ำกว่าเดิมด้วย
โอ้ย
นะแต่ก็ต่ำกว่าเดิมก็อาจจะดูไม่ได้มากอะไรนะ
อืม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 
ก็ใกล้ๆกับโลเดิมนะฮะ 1,120นะซึ่งก็ ถ้าดูตรงนั้นหลายคนก็บอกแนวรับดัชนีนะแต่อย่างที่ผมบอกครับดูไปก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
อืม
อืม
ถ้ามัน หุ้นที่มันลงกระจายกันแบบนี้มันก็ ยังเหมือนเดิมบางทีก็อาจจะมีเดลต้าใช่ไหมวันก่อนกดลงมา โกเรื่องของการคำนวณ ใน เรื่องของ market cap weight อะไรต่างๆ
ครับ
ครับ
นะมันอาจจะมีผลทำให้คนก็กังวลกันไปต่างๆนานา นะหรือจริงๆอย่างเอาเข้าจริงในวันนั้นในแคลคอมก็ลงด้วยเหมือนกัน
อื
อืม
ซึ่งไม่ได้เป็นเหตุผลอะไรที่มันมีความเชื่อมโยงกันเลย
ม
ครับ
แต่มันก็ลงนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า ลงมารอบนี้ ไม่มีเหตุผลหลายเรื่องเหมือนกันนะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะลงไป
อืม
อะไรยังไงกันถึงเท่าไหร่นะอย่างวันนี้ไทยออยล์ผมว่าก็ลงไม่มีเหตุผลเหมือนกัน
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเราประเมินนะว่าไอ้ทุนเนี่ยไอ้ท่อส่งมีปัญหาตรงเนี้ย
อืม
มันใช้งานไม่ได้เลยนะ6 เดือนเนี่ยมันกระทบ
อ่า
อืม
กำไรเนี่ยประมาณ 4%
ครับ
อืม
แล้วดูหุ้นมันลงดิ นึกว่าลงกันระเบิด
อืม
<laughs>
อืม
ครับอืม
6% มันผมว่ามันก็ไม่มีเหตุผลรองรับอ่ะ
คือดูเหมือนว่าตอนเนี้ยหุ้นไทยเองเนี่ยพอมันมีปัจจัยอะไรเข้ามากระทบเล็กน้อยเนี่ยมันคือมันลงมาแบบลงลงเหมือนกับ ทิ้งเลยอ่ะ
ใช่ครับแต่
อืม
เหมือนกันข้างขาซื้ออ่ะ
ครับ
ผมว่ามันก็ไม่มีเหตุผลรองรับเหมือนกัน
อืม อืม
อย่างยกตัวอย่างอะสวัสดิ์อย่างเงี้ย
ครับ
ครับเมื่อวันก่อนบอกแค่อะไรไอ้คดีเก็บดอกเบี้ยเกินเนี่ย
ครับ
ยกฟ้องอะไรกันไปหุ้นก็บวกกระจุยขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ถ้าถามว่าเอ๊ะมันทำให้พื้นฐานมันต้องบวกขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
ยกฟ้องแล้วควรจะกลับรายการนั้นมาเป็นกำไรอ่ะ
อ่
ไม่
อ๋อ
า
เกี่ยว
เพราะธุรกิจเขาก็ยังดำเนินการอยู่
มันก็เห็นไหม ไม่มีเหตุผล
อืม
แล้วถามว่าวันนั้นเจมาขึ้นมาทำไม
อ่าวันนี้ก็คือ
จากข้างล่างนะฮะ
ครับอืม
บวกขึ้นมาแบบ 7-8-9% จาก6 บาทถามผมนะผมว่ามันมีอยู่อย่างเดียว ก็คือพอมีข่าวร้ายคนจ้องจะทุบ นะก็หมุนวอลลุ่มลงนะก็กดลงมาซะ ลงมาแบบไม่มีเหตุผลเวลาเหมือนกันกับเวลามันลากขึ้น ไม่มีเหตุผลเหมือนกันรองรับนะครับเขาก็ short ลงมาได้ที่แล้วเขาก็ซื้อคืนข้างล่างกันเขาก็ short นะครับซึ่งผมว่าตลาดถ้ามันยังเป็นแบบนี้ต่อไป มันจะทำให้ วอลลุ่มเนี่ยมันจะยิ่งลดลงแล้วก็คงจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับภาพอุตสาหกรรมนะ
อืมอืม
เนี่ยวันนี้เหลือ 26,000 แล้ว กลายเป็นอย่างที่เราเห็นกันเมื่อสักศุกร์ที่แล้วอ่ะ KTC อะไรต่างๆกันกุลเนี่ย
ครับ
กลุ่มที่เขาเล่นกันไอ้ที่เป็นพวก High Frequency Robot อะพูดง่ายๆภาษาชาวบ้าน 78% คือไม่มีคนเล่นกับคุณแล้วอ่ะ
อืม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 
คุณเล่น KTC อยู่ตัวเดียวอ่ะ 78% เนี่ยคุณโยนไปแล้วคุณรับเอง ครับไม่รู้ละ Bid Offer ก็เป็นของคุณคุณก็เล่นกันเองละกันครับถ้าตลาดยังเป็นแบบนี้อยู่ผมว่ามันก็ เหนื่อยเจอการที่มันจะฟื้นขึ้นมาแบบเป็นรูปธรรมคงจะลำบาก
ครับ
ข่าวดีอะไรก็บางทีก็ไม่ค่อยน่าจะมีอะไรนะแต่บางทีข่าวร้ายนี่ก็พร้อมจะลงกันเหลือเกิน ทั้งที่ข่าวดีต่างประเทศเขาบวกกัน
อืม
แต่เราก็บวกประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวก็ลงมาหาเหตุผลต่างๆมาสนับสนุนขาลงกัน ผมก็ ยังมองไม่ออก นะในชั่วโมงนี้นะครับว่าจะเอายังไงเห็นวอลลุ่มลงมาแบบนี้ด้วย
ครับ
อืม
ครับ
ก็อาจจะต้องมือซุกกระเป๋าต่อฮะอาทิตย์ที่แล้วก็อยู่นิ่งๆมาแล้วนะผมก็เตือนอยู่นิ่งๆก็ไม่ต้องรีบทำอะไรอาทิตย์หน้าก็อยู่นิ่งๆต่อ
อืมจะอยู่ไปถึงเมื่อไหร่ฮะเลย13ไหมหรือยังไง
อืม
ผมว่าก็การเมืองหลายคนก็โฟกัสเนี่ยเพราะมันคงมีผลถูกไหมหลายคนก็บอกเนี่ยเพราะการเมืองกดดัน
อืม
ถามผมว่าเดลต้ามันเกี่ยวอะไรกับการเมือง
ก็ไม่
วะ เติมว่าให้หน่อยจะได้มีความหนักแน่น
<laughs>
มันเกี่ยวอะไรอะเดลต้าลงเพราะการเมืองอะผมว่าหุ้นหลายตัวลงมาแล้วบอกเพราะการเมืองอะ
ครับ อืม
มันก็ไม่เกี่ยวว่าไทยออยล์ลงมาก็อ่ะโอเคน้ำมันรั่วอันนี้เข้าใจได้เหมือน สมัยก่อนมีเรื่องของอะไร SPRC ก็มีรั่ว
ครับ
แล้วไงเขาก็ไม่ได้ลงหนักขนาดนี้แป๊บเดียวก็จัดการได้แต่ผมว่ามันก็อย่างที่บอก ก็เชิญนะตามสบายเล่นกันเองถ้าตราบใดยังเป็นแบบนี้อยู่เราก็นักลงทุนเอามือซุกกระเป๋าดีกว่า
อืมอืมอืม ถ้ามองอีกมุมหนึ่งพี่วิกิตเวลาหุ้นลงมาแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นจังหวะเก็บของคนที่เล่นถือกลางยาวไหมหรือว่าอย่าเพิ่งอาจจะมีถูกกว่านี้อีก
แรกแรกๆอ่ะก็เริ่มมั่นใจนะ
อืม
ว่าน่าจะถือกลางยาวได้
ครับ
แต่พอมาสักพักนี่เริ่มไม่มั่นใจแล้วเห็นวอลลุ่มแบบนี้แล้วก็
เริ่ม เออ
เวลามันเทกระจาดลงมาแบบนี้ชักไม่มั่นใจเหมือนกัน
ครับ
เอาง่ายๆเราเห็นอย่างเงี้ยเรา ก็เคยเห็นบริษัทบ้านเราไปจดทะเบียนในต่างประเทศไหม
ครับ
ไอ้อย่างล่าสุดเนี่ยไอ้ผลิตไอ้น้ำมะพร้าว น้ำแก้ควยที่อยู่ในตู้แช่
อ่า
ยี่ห้ออะไรอีฟอ่ะ
ครับ
ดังนะ
อืม
ดัง
เขาหนีไปจดที่ฮ่องกงแล้วอ่ะ
อืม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 
ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปผมก็ยังนึกไม่ออกครับว่าเอ๊ะเราจะไปมีกระดานใหม่เพื่ออะไรอันนี้ก็อิงนะอย่างที่มี
อ๋อ
เจ้าของกิจการนะมันก็อย่างของกราฟมาพูดเลยตรงๆเขาบอกกระดานใหม่ยังไม่น่าจะมีความจำเป็นนะ
อืม
เอาแค่กระดานนะปัจจุบันให้มันรอดก่อน แก้ปัญหาเรื่องสภาพคล่องนี้ซะให้ความเชื่อมั่นมันกลับมาแล้วก็ ค่อยๆฮะปั้นขึ้นไปใหม่ดีกว่า คือเล่นกันลักษณะแบบนี้ผมยังนึกไม่ออกว่าใครได้ประโยชน์
อืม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 เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็ยังไม่ใช่จังหวะเก็บของกลางและยาวถูกไหมฮะ
อืมอืมอืม
มัน ก็ได้ครับก็จะเก็บอยากจะซื้อก็ไม่ห้ามครับแต่ซื้อแล้วก็จะมีสภาพอย่างที่เห็นเนี่ย
อ่า ก็จะเจอถูกแล้วถูกอีก
แล้วไม่บางทีมันไม่มีเหตุมีผลนะฮะมันก็นึกจะ
อืมหรือจะลงก็ลง
ทุบลงก็ทุบนึกจะลากขึ้นก็ลาก
ครับ
อืม
ก็อย่างที่หลายคนก็คงเห็นคนเขาคอมเมนต์กันแล้วมั้งนะครับว่า เรื่องของ High Frequency เขา ไม่ถือเอาปันผลอยู่แล้วอะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
เนี่ยเขาก็หมุนออกหมุนออกเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยมันก็เล่นกันสั้นๆ
อ่า ครับ
ซื้อเช้าขายบ่ายอะไรอย่างนี้มันก็
ครับ
พฤติกรรมตอนนี้พอมัน เริ่มเลยเถิดไปถึงแบบ 60-70% ของตลาดแล้วไง
อืม
มันคุมตลาดได้หมดแล้วแล้วพอพวกเราเนี่ยถอยกันหมดเนี่ย แล้วถามว่ากองทุนก็ไม่มีเงินใหม่มาเติมมันจะอยู่กันแบบนี้ผมว่ามันก็ ปล่อยให้เขาเล่นกันเองแล้วกัน
อืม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 
อืมอืม แล้วอย่างนี้ทำไงดีครับเนี่ยดู <laughs> ถ้า อย่างพวกหุ้นปันผลเนี่ยจริงๆเนี่ยซื้อเก็บได้หรือเปล่าครับพวก Big Cap
ได้ครับ
อืม
แต่ก็คือเอาปันผลมาปลอบใจอะบางตัวก็ 6% 7% ใช่ไหม
อืมถ้าผม
ก็รับปันผลไปอะแต่ถ้าราคาหุ้นจะลงมากกว่านั้นก็
ครับ
ต้องทำใจ
อ๋อครับ
คือก็ได้ปันผลปลอบใจไปอะครับ
อืม ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง DCA ไปเรื่อยๆหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงดีครับกลยุทธ์ในการที่จะเข้าเก็บหุ้น
ก็เขาก็ยังใช้กันอยู่นะ DCA ผมว่ามันก็ยัง work
อืม ครับ อืม
ฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หวังกับไอ้เรื่องของ capital gain กับเทรนของราคาที่มัน คือเราไม่สนไงถ้าเราจะ DCA เรามั่นใจว่า ถัวมาแล้วมีปันผลเนี่ย 7% มันสม่ำเสมอผมว่ามันก็ DCA ไป
อ๋อครับ
ไม่ได้มีประเด็นแต่ถ้าเราจะเทรดอะ ผมว่าเรามองกันอาทิตย์ต่ออาทิตย์หนึ่งตอนนี้ผมว่าเรารอดูจังหวะนิดนึงดีกว่า
อืมครับครับ
นะผมว่าถ้าอย่างมันเริ่มเข้ารูปเข้ารอยมันเริ่มนิ่งแล้วค่อยมาดูกลางสัปดาห์หน้า เป็นต้นไปหรือหลายคนบอกรอการเมืองชัดเจนก็ได้
อืม ครับ
อืม
ครับ
หรือจะรอให้การค้าโลกมีการเจรจาอะไรให้จบไปก็ได้
อืมอืม
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะขึ้นไหม
ครับอืม
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน
ครับ
นะครับว่ามีความชัดเจนทุกอย่างแล้วแล้วหุ้นเป็นยังไงต่อ
ครับอย่างล่าสุดเอง
ก็รออย่างเดียว
ครับอย่างล่าสุดเองเนี่ยทางการสหรัฐเองเนี่ยก็มีการบอกว่าให้ไทยรับกันเข้าไปแล้วเขาพร้อมที่จะคุยแล้วอันนี้ทำไมมันถึงยังไม่เป็น sentiment เชิงบวกให้กับตลาดหุ้นได้เลยครับ
อ๋อคือโดยขั้นตอนเนี่ยอย่างที่อเมริกาเขาให้ข้อมูลมาเมื่อสักปลายอาทิตย์ที่แล้วเขาก็บอกว่า
อืม ครับ
ก็เปิดตั้งแต่วันที่4มิถุนาเป็นต้นไปในใครยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอมาให้เขาเนี่ย
ครับ
รีบยื่น
อืม
นะซึ่งเราก็ยื่นไปแล้วเหมือนกันทุกประเทศผมก็ยื่นมาหมดแล้วล่ะเขาคงต้องมากางดูว่าแต่ละคนให้
อืม
เขาเรียกว่าข้อตกลงอะไรที่จูงใจกับเขาเป็นประโยชน์กับเขาบ้าง แล้วเขาคงทยอยคุยแล้วก็อาจจะ เร่งออกมาเป็นข้อสรุปอาจจะเป็นจดหมายเลยก็ได้ครับเป็นใบแจ้งหนี้มาเลยก็ได้ว่าประเทศไหนโดนกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ อืม ครับ
นะแล้วก็ต้องมาดูกันตรงนั้นอีกทีครับว่าขีดความสามารถแต่ละ ประเทศเนี่ยขีดความสามารถในการแข่งขันมันลดลงไปไหม
อืม
อืม
ซึ่งผมเดาว่าตัวเลขออกมามันไม่น่าจะหนักเหมือนกับไอ้ตอนวันที่2 เมษาย
อืมครับ
นนะแล้วก็น่าจะคลี่คลายลงไปได้
ครับ
เอาเงี้ย บล็อกฝรั่งทุกเจ้าเลยผมว่า ไล่มาดูแล้วตั้งสักพักแล้วไม่ว่าจะเป็นอย่าง Morgan Stanley UBS Barclays Goldman Sachs มองเศรษฐกิจอเมริกาไม่แย่อย่างที่ทุกคนคิด
อื
ปัญหาสงครามทางการค้านี่เริ่มคลี่คลายและหลายหลายโบรกที่เป็นฝรั่ง
ม
หันมา แนะนำซื้อ
ครับ
หรือว่า overweight หุ้นอเมริกากันเป็นแถวเลย นะครับถ้าเรามี DR เนี่ยเราไป DR หุ้นอเมริกาก็ได้ครับ
อืมอืม
ในอย่างบัวหลวงเราก็มี DR ประเภทต่างๆที่ให้ลงทุนหุ้นต่างประเทศได้เราไปกันเถอะ
อืมอืม
<laughs> แต่หุ้นไทยเราก็หลบไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับครับ
เชิญเขาเล่นกันตามสบายไปผมว่าก็ดูคลี่คลายขึ้นนะแต่ไอ้นี้อิงจากโบรกฝรั่งนะไม่ได้เฉพาะที่เราคิดนะครับ
ครับ
ผมว่ามันก็ฟันธงตรงกันนะทุกโบรกเลย
อืมอืมอืม
เนี่ยไอ้เฟดเองก็มาดูแล้วคาดการณ์ GDP อเมริกาไตรมาสที่2นะน่าจะบวกประมาณ 3.8% จากติดลบ 0.2% นี่คือพัฒนาการมันดีอ่ะ แล้ว
อืม
มันไม่น่าจะต้องกังวลอะไรขนาดนี้หรือเปล่าผมว่า
ครับ อืม
แต่หุ้นไทยเราก็นะอย่างที่เราเห็นกัน
อืม
เราก็ไปซื้อหุ้นอเมริกาดีกว่า
ครับอ
อื
ครับ
ื
มอืม
ม
ไปซื้อ DR นี่เป็นทางเลือกดีกว่าครับ
อืม
ครับครับอืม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 
ครับ พี่วิกิตแนะนำเพื่อนๆยังไงทีสัปดาห์หน้าก็ยังอยู่สถานการณ์แบบนี้ถือเงินสดรอ หรือจะหาจังหวะ
ใช่ใช่
เก็งกำไรสั้น
กำเงินสดกำเงินสดดีกว่าครับถือเงินสดแล้วรอดูจังหวะดีกว่า
อ๋อ
อืมอืม
ครับถ้ายังเป็นเล่นกันแบบนี้อยู่เนี่ยวอลลุ่มอย่างเงี้ย แล้วเล่นกันเองแบบนี้เราก็ปล่อยให้เขาเล่นกันไปเถอะ
อืม อืม
เราหนีไป DR ต่างประเทศกันดีกว่า
อืม
อืม อืมอืมอืม
อืม ช่วงหลัง volume trade เป็นไงบ้างครับ DR ต่างประเทศเนี่ยฮะเห็นทางหลังนักลงทุนพูดถึงกันเยอะ
ใช่หลายคนก็หนีไปกันหมดแล้วครับอย่างที่ผมแซวเนี่ยบางบริษัทเนี่ยเขาก็ไปจดทะเบียนที่ตลาดหุ้นอื่นกันก็มี
ครับอืม ครับครับอืม
ครับถ้ายังปล่อยให้เป็นแบบนี้อยู่การแก้ปัญหาผมว่า
อืม
ยังไม่เห็นผลเนี่ยเราก็ต้องได้แต่รอเวลา
ครับอืมอืม
ครับปล่อยให้หุ้นไทยมันแห้งเหี่ยวไปเรื่อยๆก่อน
อืมครับ
อื
อืม
ผมว่าหลายคนก็เริ่มมี
ม
voice ออกมาแล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันจะเริ่มไปแก้กันตรงไหนผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่เขาก็พยายามแก้ปัญหากันอยู่แต่ยิ่งแก้ผมว่ายิ่งเนี่ยยิ่งแย่ ยิ่งแก้ก็ยิ่งเอ๊ะทำไมมันผิดปกติแบบนี้
ครับ
ครับ
ครับครับ
นะฮะ
คือหุ้นเนี่ยหากมันจะขึ้นเนี่ย คุณวิกิตคือต้องยอมรับเลยว่าคือถ้าเกิด fund flow ไม่เข้าเนี่ยหุ้นไม่ไปแต่ตอนนี้ยังไง fund flow ก็ไม่เข้าขณะที่นักลงทุนสถาบันเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการออกกองหุ้นอะไรใหม่ๆออกมาเพื่อที่จะเข้ามาลงทุนในหุ้นไทยเลยอะ
อืม
ก็มีออกอะแต่เราไม่มีตังค์ซื้อ
อืม
อย่างไอ้ไทย
ครับ
ESG ใหม่เห็นไหม
ครับครับอืม
แล้วดูนี่ฮะอุตสาหกรรมโบรกเกอร์เป็นแบบนี้ผมจะเอาเงินเดือนที่ไหนไปซื้อ เพื่อเป็นลดหย่อนภาษี
อืม
ไอ้ลดหย่อนภาษี300,000แรกยังไม่มีจะไปซื้อ
อืมครับ
อันนี้แซวกันนะ คือมันก็ไม่มีเงินใหม่ฮะด้วยเศรษฐกิจเป็นแบบนี้
ครับ อ๋อ
volume แบบนี้เนี่ยบุคลากรในอุตสาหกรรมโบรกเกอร์
อืม
ก็เป็นยกตัวอย่างนะเขาก็ไม่มีตังค์ไปซื้อเงินใหม่ก็ไม่มีมาเติม
อืม อืม
มันก็พันเงินอีลุงตุงนางแบบนี้แหละครับสถานการณ์นะตอนนี้ที่เราเห็นกัน
อืม อ๋อโอเคหมายมอง
อื
ในหุ้น
ภาพ
ม
ไทยนะ
มองภาพออกเลยครับเนี่ยนะ
ครับ
ใช่
อืมนะ
เห็นภาพใช่ไหม
อืม
ครับ
volume 27,000อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ละโบรกจะกินอะไรกัน
อืม
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก <laughs> ไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ใช่ก็หนักหนักหนาสาหัสนะฮะ
เออ ครับ
อืม
ผมว่าเราก็เผาหลอกกันมาหลายปีละปีนี้ก็อาจจะ
เออ
จริงแล้วนะ
นะ น่าจะไม่เหลืออะไรแล้วมั้ง <laughs> ให้เผา
<laughs>
burn cash กันหมดแล้วผมว่าแต่ละบริษัท
ครับครับ
ก็อย่างที่เห็นแหละฮะมัน แข่งกันตัดราคาในช่วงก่อนหน้าแล้วมี high frequency เข้ามาแบบต้นทุนต่ำอย่างเงี้ย
อื
อืม
คือยิ่งคุณยิ่งแข่งกันลดต้นทุน
ม
จะเอาที่ไหนมาพัฒนาบุคลากรและคุณภาพงานมันก็ไก่กับไข่อะ
อืม
เราอยากจะไปเที่ยวโรงแรมดีๆสวิตเจ๋วๆเนี่ย มันก็ต้องมีราคาระดับหนึ่ง ถ้าเราอยากมานั่งตัดราคากันแล้วเราก็กลายเป็นเนี่ยของมันก็คุณภาพก็ลดลง เรื่องปกติไก่กับไข่เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า
อืม
solution เนี่ย มันก็น่าจะต้องมีนะเช่น กำหนดอัตราค่าธรรมเนียมของ High Frequency ใหม่สักหน่อยไหม หรือโดยเฉลี่ยเนี่ยอย่างอุตสาหกรรมอย่างฟิลิปปินส์อินโดค่าคอมเฉลี่ยเขาประมาณนี้20 bip 25 bip ด้วยซ้ำแต่ของเรานี่เล่นกันแบบเหลือ10กว่า
อืม
bip อะ
ครับ
บางทีร้านละ300ร้านละ600ก็ยังจะเล่นกันผมก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วคุณภาพก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละ
อืม
อันนี้ก็บ่นให้ฟัง
อืมครับ
มันต้องแก้ตรงนี้แหละครับให้มันมีความเท่าเทียมเกิดขึ้นคุณก็ไป
เออ
ผมว่ามันก็น่ะเรื่องของการใช้ราคาเข้ามาสู้ว่ามันก็ทำให้สภาพมันเป็นแบบนี้ เหมือนซีรีส์เลยช่วงนี้กำลังฮิต
อืม อืม
แข่งกันตัดราคา มันไม่มีใครอยู่รอด
ใครจะเป็นหัวแถวแต่ไม่มีใครเป็นหัวแถวเลยนะ
มันมา ได้เปรียบกันกินตลาดกันไปแบบนี้แล้วก็เนี่ยเราก็รับสภาพไป
ครับ ครับ อะไรจะเป็นสัญญาณที่พี่กิตมองว่ามันจะเห็นภาพการฟื้นตัวของตลาดฮะ
โอ้ผมว่าไม่ใช่เฉพาะผมอะหลายๆคนก็พูดกันหมดแล้วล่ะไปหาคลิปดูเอา พูดกันตั้งหลายคนแล้ว อย่าให้ผมพูดเลย
เออ
<laughs> เขามี solution กันหมดอะเขาก็มี พวก นักเล่นเก่าๆผู้เจ้าของกิจการหรือแม้แต่บก.ทันหุ้น
ครับ ครับ
เอ้ยบก.ข่าวหุ้นขออภัย
เออ
ก็บอกพูดชัดเจนไปหาอ่านดูครับเนื้อหาผมว่าเขาพูดตรงประเด็นมาก
เออ อืมอืม ครับแต่ว่าสัญญาณที่เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันเริ่มกลับมาแล้วมันต้องเห็นฟันโฟกลับมาก่อนถูกไหมพี่
ก็ใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะ เข้ามาในลักษณะแบบอย่างนี้หรือเปล่านี่ก็คือซื้อและขายมันไม่มีใคร hold position กันเลย
อ่าคือไม่ได้ลงทุนแบบยั่งยืนระยะยาวไม่ได้ถือกันนานๆ
แล้วก็ ไม่มีเลย มันไม่ได้เข้ามากันแบบนั้น
อืมอืมอืม หรือพฤติกรรมมันเปลี่ยนกันละ
นั่นน่ะสิ ผมก็ตอบไม่ถูกไปไม่ถูกเหมือนกัน ก็นึกว่ามันจะดีแล้วนะนึกว่าจะตั้งหลักได้ดูอะไรต่างๆก็พยายามแก้ปัญหาให้มันตรงจุด
<laughs> เออเออเออ ครับ
แต่ก็ยังสภาพแบบเดิม แล้วยิ่งเนี่ยยิ่งทำวอลุ่มยิ่งเหลือแค่นี้
อืม อืมอืมอืม
แกรอฮะรอผมว่าทุกอย่างพอมาถึงจุด ต่ำสุดแล้วมันต้องฟื้นเนี่ยมันต้องมี ล็อกบัตทอมอ่ะ เพียงแต่ว่าผมก็กะเกณฑ์ไม่ถูกเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน ไม่จำเป็นต้องเทรดมากก็ได้ครับนะวอลุ่มขนาดนี้เราไม่หวังค่าคอมแล้ว <laughs> ก็เอารักษาตัวรอดดีกว่านะเก็บเอามือซุกกระเป๋าแล้วกำเงินสดเอาไว้ รอดูว่าไอ้ล็อกบัตทอมมันอยู่ที่ตรงไหนแล้วเราก็มาเลือกช้อนซื้อหุ้นกัน
อืม
อืมโอเคฮะวัน
น่าจะต้องมีแหละผมว่า ฟ้าหลังฝนมันต้องมีสักวันหนึ่งนะ
ครับ แต่เมื่อไหร่ยังไม่รู้นะ
ใช่อันนี้ก็หวังมา3 ปีแล้ว
อาจจะหมดหน้าฝนก่อนอาจจะหมดหน้าฝนก่อนแล้วไปหน้าหนาวก่อน
ก็ต้องรอดูครับว่าพัฒนาการจะเป็นยังไงต่อ
ครับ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 โอเควันนี้ขอบคุณพี่วิกิตมากนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ